สวัสดีครับพี่น้องปานะครับสุขทุกคนครับผมพบกับบ่าวยะออนทัวร์นะครับวันนี้เนาะ วันนี้ครับบ่าวยะออนทัวร์นะครับก็มาอยู่ที่ชลบุรีนะครับ หรือว่า บางแสนนะครับวันนี้นะครับที่บางแสนก็จะพามาดู เนาะ พิพิธภัณฑ์ปลานะครับ ของบางแสนก็คือบางแสนขึ้นชื่อเรื่องทะเลนะครับ เราพามาดูปลาพี่น้องไป เด็กๆนักเรียน สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล ที่นี่จะมีค่าเข้านะครับสำหรับเด็กที่ต่ำกว่าอายุ ส่วนสูงนะครับต่ำกว่า 90 ก็คือฟรีครับ แล้วก็ผู้สูงอายุก็60 ปีขึ้นไปคือฟรีครับ ส่วนคนทั่วไปครับ ถึง 60 ก็ 40 บาท ไปไป
ตอนนี้ที่เราเข้าได้เลยอีก8ท่านครับ
โอ้ ก็คือปลากาบานเฮา คนเยอะอยู่นะครับ มันเหมือน ตอน บ่าวยะช่วงเด็กมันไม่มีอย่างนี้นะครับที่บ้านนอก นะครับ ที่ ต่างจังหวัดมันก็จะเล่นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ มันจะไม่มีอย่างนี้นะครับ พอมาเห็นอย่างเงี้ยทำไมตอนเด็กเราไม่มีอย่างนี้นะพี่น้องถือว่าดีนะครับ ดี มีเด็กแบบ ชอบมากเลยนะครับ
ว้าวว้าว จับจับป้าจับป้าจับว้านี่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  จับจับ อ๋อ
ดูคนนะครับ คนเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวก็จะพาลูกพาหลานมาเที่ยว ปลามีหลายสายพันธุ์ครับ ซึ่งแต่ละที่มันก็จะ มีป้ายชื่อบอกครับ อย่างแมงกะพรุนเนี่ยครับอย่างแมงกะพรุนอย่างปลานะครับมันก็จะมีป้าย นะครับอยู่ข้างบน บอกนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ปลาขี้ตังเบ็ดน้ำตาลปลาปะการังนิ้วมือ ปลาขี้ตังเบ็ดเหลือง ปลาขี้ตัง บ่าวยะเพิ่งเคยได้ยิน แบบสวยเนาะสวย นี่ ปลา โอ้ นี่เหมือนมาย้อนวัยตอนเด็กครับตอนเด็กเรามันไม่มีอย่างนี้นะครับ จากผนังฉายแสงออกมานี่นะครับ
ปลา ปลา
อันนี้เรือเก่านะครับเขาใช้เรือเก่ามาเป็นที่
เป็นเรือโบราณ
กำบังให้ปลา
เรือโบราณ
หรือเรือตัวปลาไหล อุ้ย อุ้ย อุ้ยแปลกมากเลย ดูมันอ้าปาก อุ้ย
กำลังอ้าปากขู่แล้วเนี่ย
พื้นนะครับ เขาใช้พื้น พื้นจะเป็นปลา เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่บอยาว่าใครที่มีลูกมีหลานหรือว่า พักผ่อนวันพักผ่อนนะครับเฮ้ยนี่ดีนะครับบอยาว่าดีนะครับให้เขาได้เรียนรู้นะครับว่าปลามีอะไรบ้างมีอะไรยังไงครับมันดีนะครับลองมาดูนะครับแนะนำ ฉลาม
ปลาทู เห็นไหมปลาทูน่า
ที่มีต่างชาติมานะครับ มีเปิดให้ต่างชาติเข้าด้วยนะ น่าจะมีหลายโซน กว้างมาก ตามผนังมันก็จะติดนะครับติดข้อมูลของปลาของสัตว์น้ำทางทะเลต่างๆนะครับ ว้าว เปิดโลกครั้งแรก ตอนเด็กทำไมเราไม่มีอันนี้คือดีมาก ว้าวที่ใส่ ปลาซาก ฉลามวาฬ
ปลากระเบนพี่บิว
กระเบน ปลาดาว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ ให้คนเข้าไปดูปลาครับ มีอุโมงค์ด้วยนะครับ ไป เข้าอุโมงค์กัน นี่ อุโมงค์ ว้าว ดูดิ นี่ โอ้ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องก็พาพี่พาน้องนะครับ เที่ยวนะครับเป็นสถานที่ พิพิธภัณฑ์นะครับทางทะเลนะครับของจังหวัดชลบุรีหรือว่าบางแสนนะครับ บ่าวยะก็ถือว่าเยี่ยมเพราะว่าเกิดมาบ่าวยะยังไม่เคยมาเที่ยวอย่างนี้ครับถือว่าแบบย้อนยุคว่าตอนเด็กๆเราไม่มีเที่ยวพี่น้องพอได้มาเที่ยวแล้วโอเค ถ้าเกิดใครที่มีลูกมีหลานนะครับ มี ครอบครัวอยากพามาเที่ยวกันพักผ่อนบ่าวยะว่าโอเคนะครับ มีทุกอย่างแต่วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดีนะครับ เจอคลิปหน้านะครับผม ไปครับ